สวัสดีครับ ตอนนี้เนี่ยมีการแชร์ข้อมูลเป็นภาพแล้วก็คลิปจากประเทศจีนมาในโซเชียลมีเดียค่อนข้างที่จะมากนะครับ โดยมันเกี่ยวข้องกับการป่วย ด้วยโรคทางเดินหายใจนะฮะ ในคลิปเนี่ยก็มีคนจำนวนมากเลยที่เจ็บป่วยด้วยโรคทางเดินหายใจ แล้วก็มีภาพของคนที่ไปออกันอยู่ที่โรงพยาบาล ในบางแหล่งข่าวเนี่ยก็บอกว่าที่เตาเผาศพเนี่ยคนเต็มเลยต้องต่อคิวกันเพราะว่าคนเสียชีวิตเยอะ โดยเขาก็อ้างว่าเกิดจากการระบาดของไวรัสตัวหนึ่งชื่อว่า Human Metapneumovirus นะครับ ตอนนี้มันก็เลยทำให้หลายคนที่ไปอ่านข่าวเนี่ยมีความตื่นตกใจมาก เฮ้ย แล้วเรากำลังจะไปประเทศจีน เราต้องระวังอะไรยังไงบ้างนะครับ ไวรัสตัวนี้มันคืออะไร ป้องกันได้อย่างไร ดูแลรักษายังไงได้บ้าง วันนี้เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับ พบกับผมนะครับ นายแพทย์ธนี ธนียวัน เป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา เชี่ยวชาญโรคปอด การปลูกถ่ายปอด และวิกฤตบำบัดนะครับ สำหรับท่านซึ่งไปเห็นคลิปแล้วก็ภาพจากโซเชียลมีเดียแหล่งต่างๆเนี่ยก็คงจะมีความตกใจพอสมควร เพราะว่าในภาพเนี่ยคนมันมหาศาลเลยนะครับ แล้วก็ บางที่เนี่ยเขาเขียนไว้ด้วยว่า ในเตาเผาศพเนี่ยคนต่อคิวกันเยอะ เพราะว่าคนเสียชีวิตจากโรคนี้มันเริ่มมีมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ทั้งหมดนี้ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องของรัฐบาลจีนเนี่ยยังไม่ได้ออกมายืนยันว่ามันมีแบบนั้นจริงๆนะครับ และถ้าถามผมนะครับ คือเชื้อไวรัส Human Metapneumovirus ตัวนี้เนี่ยมันอาการไม่ค่อยรุนแรงขนาดนั้นครับ นะฮะดังนั้นการที่คนจะป่วยด้วยโรคนี้แล้วก็เสียชีวิตเยอะเนี่ยสำหรับผมนะผมคิดว่ามันอาจจะไม่ใช่เรื่องจริง นะครับ แล้วเผลอๆไอ้รูปพวกนั้นเนี่ยอาจจะเอามาจากตอนช่วงโควิด -19 ระบาดก็ได้ นะครับ มันอาจจะเป็นภาพที่เอามาจากโควิด -19 ระบาดในตอนนั้นก็ได้ เราก็ไม่มีใครรู้เหมือนกันว่า มันมาจากไหนยังไงนะครับ เพราะว่าโดยตัวโรคเองเชื้อไวรัสตัวนี้อาการไม่ค่อยรุนแรงเท่าไหร่นะครับ แต่เรามาทำความรู้จักกับเชื้อไวรัสตัวนี้ดีกว่า เพราะว่าบางคนก็อาจจะบอกอีกแล้วว่าเฮ้ยเชื้อไวรัสประหลาดมาจากประเทศจีนอีกแล้ว ไม่ใช่ครับ Human Metapneumovirus เนี่ยไม่ใช่เชื้อใหม่ แล้วก็ไม่ได้เชื้อประหลาดอะไรเลยนะครับ มันถูกค้นพบมาตั้งแต่ปี 2001 ที่ประเทศเนเธอร์แลนด์ครับ ไม่ได้ที่ประเทศจีน แล้วจริงๆเนี่ยน่าจะมีมาก่อนหน้านั้นตั้งนานแล้ว แต่ว่าเทคโนโลยีสมัยนั้นเนี่ยมันยังไม่สามารถตรวจสอบหาเชื้อตัวนี้ได้ ตอนนี้ก็เลยมาค้นพบเจอว่ามีเชื้อตัวนี้นะครับ แล้วเชื้อตัวนี้ก็มีการระบาดประปรายอยู่แล้วนะฮะ เป็นธรรมดาเลยนะ โดยอาการของเขาเนี่ยก็จะคล้ายๆกับหวัดนะครับ หลังจากที่เราได้รับเชื้อมาด้วย การ ไปเจอพวกละอองฝอยจากการไอการจามพวกนี้แล้วเข้าไปในปากในจมูกหรือโดนตาของเราเนี่ยนะครับ หรือเราหายใจมันเข้าไปเนี่ย 3-6 วันก็จะเกิดอาการคล้ายหวัดนะครับ ก็อาจจะมีคัดจมูก น้ำมูกไหล เจ็บคอ ไอจามนะครับ และถ้าเกิดว่ามันรุนแรงมากก็อาจจะลงไปทำให้เกิดหลอดลมอักเสบนะฮะ หายใจลำบาก ถ้าเข้าไปในปอดเยอะๆ ก็อาจจะเป็นปอดอักเสบขึ้นมาได้นะครับ แต่ส่วนมากแล้วเนี่ยมันไม่ค่อยลงปอดเท่าไหร่ อาการที่มีก็จะคล้ายๆกับหวัดธรรมดาของเรานี่แหละ แล้วมันก็มักจะหายได้เองนะครับ ไม่กี่วันก็หายประมาณ 3-5 วันก็จะค่อยๆดีขึ้นเอง บางคนก็อาจจะนานกว่านั้นนะฮะ มันยังไม่มีวัคซีนในการป้องกันโรคนี้นะครับ แล้วก็การดูแลป้องกันไม่ให้เราติดโรคเนี่ยเหมือนกับโควิดเปียบเลยนะครับ การใส่หน้ากาก การล้างมือบ่อยๆนะครับนะฮะก็สามารถที่จะช่วยได้ การรักษาระยะห่างก็สามารถที่จะช่วยป้องกันไม่ให้เราติดโรคนี้ได้นะฮะ เชื้อไวรัสตัวนี้เนี่ยเรายังสามารถใช้แอลกอฮอล์ในการล้างมือได้อยู่นะฮะ แอลกอฮอล์ 70% ของเรานี่แหละสามารถที่จะใช้ล้างมือแล้วก็ทำการฆ่าเชื้อที่มือได้นะครับ มีคนบางคนก็อาจจะแบบเฮ้ยอย่างนั้นทำไมเราไม่เอาแอลกอฮอล์เปอร์เซ็นต์สูงๆไปเลย 95% มันจะฆ่าเชื้อได้เร็ว ไม่หรอกครับ พวกแอลกอฮอล์เปอร์เซ็นต์สูงเนี่ยมันระเหยไปหมดแล้วครับ ก่อนที่มันจะฆ่าเชื้อได้ มันยังไม่ทันทะลุเข้าไปในตัวเชื้อเลยนะฮะ มันก็ระเหยไปซะแล้วนะครับ ดังนั้น เราใช้ 70% นี่แหละดีแหละ ส่วนคนที่บอกว่าจะกินแอลกอฮอล์เข้าไปในร่างกายเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้เราติดเชื้อ มันเป็นไปไม่ได้ด้วยหลายประการนะครับ ประการแรกแอลกอฮอล์แบบกินเนี่ยอย่างดีมันก็ 40 กว่าเปอร์เซ็นต์ ยังไม่ถึง 6-70% ซึ่งฆ่าเชื้อได้เลยครับ 40% ก็ฆ่าเชื้อไม่ได้ แล้วอย่าลืมนะครับ เราดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยเราดื่มทางปากใช่ไหมฮะ เราไม่ได้ดื่มทางจมูก ไม่ได้ดื่มทางตา เชื้อมันเข้าทางตาทางจมูกได้ครับ คุณจะเอาแอลกอฮอล์ฉีดตาฉีดจมูกก็ไม่ได้อยู่แล้ว มันก็อาจจะแย่ไปก็ได้นะครับ ดังนั้นการดื่มเหล้าไม่ได้ช่วยเรื่องของการติดเชื้อไวรัสตัวนี้แต่อย่างใดนะครับ สมุนไพรอะไรก็ไม่ช่วยนะครับ ดังนั้น การล้างมือบ่อยๆนะไม่ว่าจะเป็นด้วยน้ำแล้วก็สบู่หรือด้วยแอลกอฮอล์ 70% การใส่หน้ากากการรักษาระยะห่าง อย่าไปอยู่ใกล้กับคนที่เขาไอเขาจาม ก็สามารถป้องกันเราได้ โรคนี้เนี่ยนะครับ ถ้าเป็นแล้วเนี่ยมันไม่ค่อยเป็นอีกครับ ภูมิต้านทานของเราจะอยู่ได้นานเลยทีเดียว เพราะว่าเชื้อโรคตัวนี้เนี่ย มันไม่ค่อยมีการเปลี่ยนแปลงพันธุกรรมของมันเท่าไหร่ อันนี้ถือเป็นโชคดีเลยนะครับ ไม่เหมือนกับโควิด ไม่เหมือนกับไข้ไวรัสไวรัสไข้หวัดใหญ่ ซึ่งพวกนั้นเนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงสารพันธุกรรมของมันได้บ่อยมากนะครับ เชื้อ Human Metapneumovirus เนี่ยไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงนะเราก็ไม่มีอะไรที่ต้องกังวล ปัญหาอย่างหนึ่งของเชื้อ Human Metapneumovirus เนี่ย มันไม่มียารักษา แล้วมันก็ไม่มีวัคซีนป้องกัน อาการส่วนใหญ่ของมันเนี่ยมันมักจะเบาก็จริง แต่สำหรับบางคนเนี่ยจะอาการหนักได้ โดยเฉพาะในเด็กเล็กนะครับ เด็กต่ำกว่า 2 ขวบเนี่ยจะอาการรุนแรงได้นะครับ เพราะว่ามันอาจจะทำให้หลอดลมอักเสบ แล้วเด็กพวกนี้หลอดลมของเขาเล็ก อักเสบนิดนึงมันบวม มันมีเสมหะไปอุดตันผู้เด็กเขาหายใจไม่ออกนะครับ อีกประเภทหนึ่งก็คือคนที่อายุเยอะเกิน 65 ปี หรือมีโรคปอดต่างๆ เช่น โรคหอบหืด โรคพังผืดปอด โรคถุงลมในปอดโป่งพองนะครับ หรือโรคหลอดลมโป่งพอง โรคอะไรก็ได้เกี่ยวกับปอดที่เป็นเรื้อรังเนี่ย คนพวกนี้เวลาติดเชื้อนี้เข้าไปก็จะมีอาการรุนแรงได้ หรือคนที่มีภูมิต้านทานบกพร่องนะครับ เช่น คนที่ปลูกถ่ายอวัยวะกินยากดภูมิต่างๆอยู่นะครับ คนที่ มี โรคภูมิต่อต้านตัวเองต้องกินยากดภูมิต่างๆอยู่เชื้อโรคตัวนี้ก็อาจจะรุนแรงได้นะครับ เวลาที่เรารักษาโรคนี้เนี่ยส่วนมากนะครับไม่ต้องมาโรงพยาบาลหรอกครับนอนอยู่ที่บ้านมันก็หายมันเป็นหวัดธรรมดานี่แหละแต่ถ้าอาการมันมากเช่นถ้าเราเป็นแล้วเรารู้สึกว่า หายใจเหนื่อยผิดปกติอย่างเงี้ยไอ้อย่างเงี้ยต้องไปโรงพยาบาลละแปลว่านั่นคืออาการรุนแรงนะครับ ถ้าเราไปโรงพยาบาลเนี่ยมันจะไม่มียาที่ใช้ฆ่าเชื้อไวรัสตัวนี้โดยเฉพาะแต่เราจะรักษาประคับประคองนะครับเช่นถ้าหอบเหนื่อยจากการที่มันมีเสมหะไปอุดตันทางเดินหายใจแล้วก็ทางเดินหายใจมันบวมแล้วมันตีบแคบไปเนี่ยเราก็จะให้ยาขยายหลอดลมนะครับ อีกอย่างหนึ่งซึ่งเป็นทริคพิเศษสำหรับ หมอบางคนที่เข้ามาฟังนะครับคือเนื่องจากว่าผมทำงานปลูกถ่ายปอดแล้วเจอไอ้เคสอย่างเงี้ยบ่อยมากบางคนที่เจอเชื้อไวรัสพวกนี้เข้าไปเนี่ยหลอดลมเขาจะบวมแล้วก็จะหายใจไม่ได้หลังจากนั้นจะมีเสมหะที่เหนียวอุดตันอยู่ข้างในแต่เวลาคนไอออกมาเนี่ยมันจะไม่รู้สึกว่าตัวเองมีเสมหะเพราะมันเหนียวมากนะครับวิธีก็คือ นอกเหนือจากการใช้ ยาขยายหลอดลมแล้วหลังจากใช้ยาขยายหลอดลมให้ท่านตามด้วย Hypertonic Saline 3% Saline ก็คือน้ำเกลือมันจะไปช่วยทำให้เสมหะนี่มันอ่อนนุ่มลงแล้วจะไอออกมาได้พอไอออกมาปุ๊บทางเดินหายใจที่มันตีบแคบมันจะโล่งขึ้นทันทีนะครับอันนี้เป็นทริคพิเศษส่วนตัวจริงๆนะครับสำหรับคนที่ไม่เคยลองแล้วเจอเคสอย่างเงี้ยแนะนำว่าเอาไปลองดูนะครับแต่ต้องพ่นยาขยายหลอดลมก่อนนะครับอย่าไปพ่นพร้อมกันแล้วก็อย่าไปพ่นทีหลังเพราะว่า Hypertonic Saline เนี่ยมันระคายเคืองต่อทางเดินหายใจครับ นะ ดังนั้นจะต้องพ่นยาขยายหลอดลมก่อนแล้วก็ในบางคนอาจจะต้องใช้สเตียรอยด์อ่อนๆด้วยเพื่อที่จะลดการอักเสบที่เกิดขึ้นนะครับ อันนี้ก็คือเรื่องทั้งหมดเกี่ยวข้องกับ Human Metapneumovirus นะครับมันไม่ได้อันตรายอะไรขนาดนั้นไม่ได้น่ากลัวนะครับมีภูมิต้านทานก็มีตลอดชีวิตเลยนะฮะแล้วก็การป่วยซ้ำเนี่ยป่วยได้แต่มันไม่ค่อยหนักเท่าไหร่นะครับ คนที่จะเกิดอาการแล้วก็อันตรายมีเพียงไม่กี่คนนะ ทีนี้ คนทั่วไปรู้แค่นี้พอละ หลังจากนี้ไปนะครับผมจะเล่า Human Metapneumovirus ลงลึกในระดับวิชาการนะครับคนทั่วไปก็ไม่จำเป็นจะต้องฟังตรงนี้ก็ได้ครับเพราะว่ามันอาจจะเข้าใจยากนิดหนึ่งแต่ว่าผมอยากจะชี้ให้คนที่สนใจนะครับว่า ทำไม Human Metapneumovirus เนี่ยมันถึงไม่ได้อันตรายขนาดไข้หวัดใหญ่ ทำไมไข้หวัดใหญ่อาการรุนแรงกว่า มันเพราะอะไรกันแน่นะครับ และเนี่ยจะเป็นภาคต่อนิดหนึ่งสำหรับคนที่ฟังคลิปเรื่องไข้หวัดใหญ่ของผมซึ่งผมได้เล่าลงลึกไปจนถึงขั้น กลไกการทำงานของเชื้อโรคนะครับ ถ้าฟังอันนั้นมาแล้วฟังอันนี้ต่อก็จะเข้าใจบางอย่างได้เพิ่มมากขึ้นว่าทำไม Human Metapneumovirus เนี่ยมันถึงไม่ได้อันตรายขนาดนั้นนะครับ เริ่มจาก Human Metapneumovirus เนี่ยมันอยู่ในประเภทหนึ่ง ซึ่งเรียกว่า Paramyxoviridae นะครับ Para คือข้างๆ Myxo ก็คือมันติดในเยื่อเมือก Viridae ก็คือไวรัสนะครับ เป็นไวรัสชนิดหนึ่งที่ติด ในเยื่อเมือกนะครับ แต่ว่ามันไม่ใช่ Orthomyxoviridae เหมือนกับ ไวรัสไข้หวัดใหญ่คนละอย่างกันนะครับ เนื่องจากว่ามันติดได้แค่เยื่อเมือกบางส่วนไม่ได้ติดทุกส่วนนะครับ เชื้อไวรัสตัวนี้เนี่ย มันมี RNA เป็นสายเดี่ยว เรียกว่า single strand นะครับ แล้วเป็น negative sense นะครับ ถ้าฟังคลิปไข้หวัดใหญ่ของผมก็จะรู้ว่า negative sense เนี่ยไม่สามารถที่จะ เอามาอ่าน แล้วก็สร้างโปรตีนได้เลยทันที มันจะต้องแปลงเป็น positive sense ก่อนนะครับ และถ้าท่านยังจำได้ ไข้หวัดใหญ่เนี่ย RNA ของมันจะแบ่งตัวในนิวเคลียส จะเป็นตัวพิเศษที่ต้องแบ่งตัวในนิวเคลียส แต่ RNA ของไวรัส ตัวเนี้ย Human Metapneumovirus เนี่ยแบ่งในไซโตพลาซึมนะครับ แล้วมันจะมีความสำคัญที่หลังว่า เฮ้ยทำไมมันถึงรุนแรงไม่เท่ากับไข้หวัดใหญ่ เดี๋ยวเราจะเล่ากันต่อไปนะครับ มันเป็น RNA ไวรัส มันมีผนังหุ้มที่เป็นเปลือกไขมัน ซึ่งการที่มันมีเปลือกไขมันเนี่ยแปลว่าแอลกอฮอล์สามารถที่จะทำลายเชื้อได้นะครับนั้นถ้าใครเรียนมาไวรัสตัวไหนมีเปลือกหุ้มไขมันใช้ไวรัสทำลายได้ ใช้แอลกอฮอล์ทำลายมันได้ทุกอย่างเลยนะครับ ดังนั้นเราก็จะได้จำได้ง่าย ๆ ว่าอ๋อถ้ามีเปลือกไขมันใช้แอลกอฮอล์ทำลายได้ ถ้าไม่มีเปลือกไขมันใช้แอลกอฮอล์ทำลายไม่ได้นะครับ เช่นอะดีโนไวรัสเนี่ยที่มันทำให้เกิด ตาแดงอย่างเงี้ย พวกนี้ใช้ ตัวแอลกอฮอล์ทำลายไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันไม่มีเปลือกนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ทีนี้ ไวรัสตัวนี้เนี่ยมันมักจะติดแค่ทางเดินหายใจส่วนบน เพราะว่ามันเข้าไปติดทางเดินหายใจที่มันมีขนเล็กๆ เรียกว่าซีเลีย ซึ่งพวกนี้มักจะอยู่ในทางเดินหายใจส่วนบนจนถึงส่วนกลาง ไม่ค่อยเข้าไปถึงทางเดินหายใจส่วนเล็กส่วนลึกๆ เหมือนกับไข้หวัดใหญ่ ไข้หวัดใหญ่มันเข้าไปสู่เซลล์ระดับ ถุงลมปอดเลยนะครับ ถุงลมปอดตรงนั้นจะมีเซลล์ ประเภทหนึ่ง เรียกว่า pneumocyte type 1 กับ type 2 ไอ้2ตัวนี้เป็นเซลล์ซึ่งสำคัญมากๆเลย ในการแลกเปลี่ยนก๊าซแล้วก็สร้างสารที่มันจำเป็นต่อ ปอดข้างในนะครับ Human Metapneumovirus ไม่ค่อยติดเข้าไปในเซลล์พวกนี้ แต่เชื้อไวรัสไข้หวัดใหญ่ติดเข้าไปในเซลล์พวกนี้ ดังนั้นจึงเกิดปัญหาอันตรายมากกว่านะครับ ทีนี้ เรามาลองเล่ากันเลยดีกว่านะเชื้อ Human Metapneumovirus เนี่ยมันมีอยู่2 subtype A กับ B นะครับในแต่ละอันก็แยกย่อยเป็น A1 A2 B1 B2 แต่ว่าโดยรวมๆแล้วมันก็หน้าตาคล้ายๆกันนั่นแหละนะครับเขาแบ่งแยกไปอย่างนั้นแต่ว่าในทางปฏิบัติจริงๆเราไม่ต้องแยกก็ได้นะครับเพราะว่าอาการมันก็เหมือนกันดูแลรักษาเหมือนกันเปียบเลยนะฮะไม่ได้มีตัวไหนที่มันเก่งไปกว่าตัวอื่นเลยนะครับ ทีนี้เราลองมาเปรียบเทียบว่าทำไมมันถึงสู้ไวรัสไข้หวัดใหญ่ไม่ได้เป็นขั้นๆเลยดีกว่า ขั้นตอนในการเข้าสู่เซลล์ของไวรัสไข้หวัดใหญ่เนี่ยมันจะมีขั้นตอนพิเศษนะครับใช้ตัวฮีแมกกลูตินินไปเกาะกับไวรัสเหมือนกับเราเห็นประตูเราจับกลอนประตูเรามีกุญแจไขประตูเข้าไปเข้าประตูไปได้ง่ายๆตรงๆเลยนะครับแต่ว่า Human Metapneumovirus เนี่ยมันไม่มีกลไกนี้นะครับมันจะมีอันนึงเรียกว่า fusion protein นะครับซึ่งทำงานได้ห่วยแตกมากเลยกว่ามันจะเข้าบ้านไปได้เนี่ยต้องไขแล้วไขอีกกว่าเขาจะบาง เรียกง่ายๆคือเหมือนกุญแจมันเปิดบ้านไม่ได้นะครับมันก็ต้องรอจนกระทั่งประตูมันเปิดเองนะครับเหมือนมีใครมาเปิดมันถึงจะเข้าบ้านได้นะครับดังนั้นกลไกการเข้าสู่เซลล์ของไข้หวัดใหญ่เนี่ยเร็วกว่า Human Metapneumovirus เยอะมากนะครับแล้วเข้าไปได้แล้วเนี่ยอย่างที่บอกครับ Human Metapneumovirus เนี่ยมันจะต้องเปลี่ยนแปลง RNA ของมันให้กลายไปเป็น positive sense เพื่อที่จะสร้างโปรตีน การเปลี่ยนแปลงของมันเนี่ย ใช้โปรตีนส่วนตัวของมันนะครับชื่อว่า L โปรตีน ซึ่ง L โปรตีนของมันเนี่ยทำงานได้ชักช้ามากเลยนะครับ L โปรตีนของมันก็คือเป็น RNA dependent RNA polymerase นั่นเองนะครับแต่มันทำงานช้า ช้ามากนะครับสู้ ไวรัสไข้หวัดใหญ่ไม่ได้ไวรัสไข้หวัดใหญ่มันเข้าไปในนิวเคลียสได้นะครับแล้วมันมีกลไก cap snatching ไปขโมยหมวกของ mRNA ที่ร่างกายกำลังสร้างขึ้นมาเอามาใส่ไว้ที่ตัวเองนะครับการที่มันทำแบบนี้ มันทำให้ตัวมันเองสามารถหลุดรอดกระบวนการ โดนทำลายจากเซลล์ของร่างกายได้แต่ว่า Human Metapneumovirus เนี่ยไม่มีกลไกนี้แปลว่าเฮ้ยเราเห็นไวรัสหน้าตาแปลกประหลาดเข้ามา RNA แปลกประหลาดร่างกายตรงไปทำลายได้เลยครับ นะตรงไปทำลายได้เลยไวรัสก็ต้องพยายามหลบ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 อาจจะหลบพ้นบ้างไม่พ้นบ้างแต่ไอ้ไข้หวัดใหญ่ไม่เป็นอย่างนั้นเพราะว่ามันเอาหมวกซึ่งไอ้หมวกตัวเนี้ยมันเป็นตัวบ่งบอกว่า RNA ตัวนั้นคือของเซลล์ของเราของร่างกายของเรา แต่ถ้าเจอขโมยมาใส่ มันก็เหมือนปลอมตัวครับปลอมตัวเสร็จออกมาเฮ้ยไม่มีใครจำได้ร่างกายเราก็คิดว่าเป็นพวกเดียวกันก็เลยไม่ค่อยไปทำลายมันนะครับแล้วแถม กลไกที่ตัว ไวรัสไข้หวัดใหญ่มันแบ่งตัวเนี่ยมันเร็วกว่ามาก RNA dependent RNA polymerase ของมันเนี่ยมันมี3 subunit ซึ่ง แบ่งมันทำงานได้ดีกว่า L โปรตีน ของ Human metapneumovirus มหาศาลดังนั้น ไวรัสไข้หวัดใหญ่จึงเพิ่มจำนวนได้เร็วมากๆเลยนะครับเร็วมากไม่พอมันสามารถออกไปจากเซลล์ได้เร็วมากเช่นกันโดยใช้เอนไซม์ตัวหนึ่งชื่อว่า neuraminidase นะครับดังนั้น influenza A เนี่ยมันจะมีแบ่งเป็น H กับ N ใช่ไหม H มี 18 ตัว N มี 11 ตัวมันจะบวกกันยังไงก็ได้ H H5N1 อะไรอย่างเงี้ยนะครับตัว N เนี่ยคือ neuraminidase เป็นเอนไซม์ตัวหนึ่งที่ใช้เอาออกจากเซลล์ มันแบ่งตัวได้เร็วกว่าแล้วมันออกจากเซลล์ได้เร็วกว่านะครับเซลล์ก็จะตายทันทีอย่างรวดเร็ว แล้วกลไกการตายของเซลล์จากไข้หวัดใหญ่เนี่ยจะเป็นกลไกแบบหนึ่งเรียกว่า apoptosis โดย ไวรัสไข้หวัดใหญ่สามารถกระตุ้น ไมโตคอนเดรียและก็กระตุ้นเอนไซม์ตัวนึงชื่อ caspase ทำให้เกิด apoptosis ได้ทีเดียวเยอะๆและตายทีเดียวเยอะๆนะครับ ทำให้เซลล์มันตายเยอะมากเลยแต่ในขณะที่ Human metapneumovirus เนี่ยแบ่งตัวก็ช้านะครับพอตอนมันแบ่งตัวเนี่ยหน้าตามันเป็นตัวแปลกประหลาดก็เลยมีร่างกายมาทำลายมันได้นะครับ แถมตอนเข้ามาในเซลล์มันเข้ายากตอนออกมันก็ไม่มีอะไรออกชัดเจนอ่ะมันก็ต้องค่อยๆไปขอร้องให้เซลล์มันค่อยๆป่องออกไปแล้วก็ ออกไปทีละตัว2ตัวอย่างเงี้ยมันออกไปได้ช้านะครับ ดังนั้นอาการของมันจึงไม่เยอะเท่าไหร่ นะฮะอาการของมันจึงไม่มากแล้วกลไกการตายของเซลล์เนี่ยเกิดจากการตายแบบ necrosis ก็คือมันค่อยๆทะลุเซลล์ออกไปทีละนิดทีละหน่อยทำให้ร่างกายมันเห็นเอ้ยมันมีอะไรอักเสบเรามาทำลายมันทิ้งนะครับนี่คือกระบวนการตายแบบ necrosis นะครับคือเซลล์มันค่อยๆตายนะฮะ จะแตกต่างจากไข้หวัดใหญ่ซึ่งตาย apoptosis และตายทีเดียวเยอะๆด้วยไอ้นี่ตายทีละตัว2ตัวนะครับดังนั้นเราจะเห็นว่าไข้หวัดใหญ่เวลาเกิดอาการทีเดียวมันจะเกิดแบบรุนแรงมากนะครับแล้ว พอไข้หวัดใหญ่มัน ออกจากเซลล์แล้วเนี่ยมันมีกลไกพิเศษอีกอย่างหนึ่ง คือ มันสามารถที่จะมีโปรตีนตัวหนึ่งชื่อ NS1 ยับยั้ง การไปกระตุ้นอินเตอร์เฟอรอน สารอินเตอร์เฟอรอนเป็นสารที่ต้านไวรัสนะครับ แล้วถ้าเกิดไม่ค่อยกระตุ้นอินเตอร์เฟอรอนล่ะ สารตัวนี้ไปยับยั้งอินเตอร์เฟอรอนแสดงว่า กว่าร่างกายจะรู้กว่าร่างกายจะจัดการกับเชื้อไข้หวัดใหญ่ได้เนี่ยใช้เวลานานมากเลย นะครับใช้เวลานานมากก็มันต้องเพิ่มจำนวนแบบมหาศาลเซลล์ตายไปเยอะแล้วเนี่ย ร่างกายมันถึงเพิ่งเห็น เหมือนกับเวลาคนเราเนี่ย ไปเจอบ้านหลังหนึ่งมีไฟไหม้ตอนแรกไฟมันไหม้เล็กๆไม่สนใจเราก็ไม่ดับมันเราก็ไม่คิดว่าไม่มีอะไรหรอกคนเขาคงจุดธูปเล่นในบ้านมั้งจุดเทียนเฉยๆแต่ปรากฏว่าไปรู้อีกทีหนึ่งไฟไหม้ทั้งบ้านแล้วเนี่ยตอนนั้นน่ะก็ต้องเรียกตำรวจเรียกนักดับเพลิงเรียกทุกคนมารวมตัวกันเพื่อ ดับไฟใช่ไหมไอ้ไข้หวัดใหญ่ก็ประมาณนั้นเลยครับคือแรกๆอ่ะมันไม่ค่อยมีอะไรไม่มีใครเห็นนะครับมันตัดสัญญาณเตือนภัยทุกอย่างจนกระทั่งมันมหาศาลแบ่งตัวเยอะแยะมันถึงร่างกายถึงรู้แล้วก็พอรู้ปุ๊บ จำนวนของไข้หวัดใหญ่มันมหาศาลก็เลยมีการกระตุ้นการอักเสบที่มันเยอะมากๆมาเพื่อที่จะกำจัดเชื้อไวรัสแต่การกระตุ้นสารอักเสบที่เยอะมากๆแบบนั้นก็ทำให้ร่างกายเราเกิดภาวะ cytokine storm คือมีไซโตไคน์ต่างๆทำให้ร่างกายเราเกิดการอักเสบทั้งหมดเลย นะครับไม่ว่าจะเป็น IL-6 TNF alpha นะครับพวกนี้จะเยอะมหาศาลทำให้ร่างกายเกิดความอักเสบก็จะรู้สึกว่าคนที่เป็นไข้หวัดใหญ่เนี่ยปวดเมื่อยทั้งร่างกายไข้สูงกินไม่ได้คลื่นไส้เจียนบางคนท้องเสียก็มีนะครับก็จะมาเป็นชุดอย่างเงี้ยในขณะที่ Human Metapneumovirus เนี่ย มันอักเสบเฉพาะที่ครับในทางเดินหายใจแค่ส่วนต้นเท่านั้นเองมันไม่ไปทางร่างกาย นะครับ มันมีกลไกในการยับยั้งตัว อินเตอร์เฟอรอนเหมือนกันชื่อว่า NS2-like protein นะครับแต่ว่ามันทำงานห่วยแตกมันยับยั้งไม่ค่อยได้นะฮะนั้นตัวมันเอง มันพยายามปิดสัญญาณเตือนภัยของร่างกายแล้วแต่มันปิดไม่ได้นะปิดได้นิดๆหน่อยๆนะครับร่างกายก็จับมันได้อยู่ดีดังนั้นเนี่ย อาการของมันจึงไม่ค่อยได้เยอะเท่ากับกรณีของไข้หวัดใหญ่ครับ และจากกลไกการตายของเซลล์ซึ่งถ้าไข้หวัดใหญ่ทีเดียวตายเยอะๆใช่ไหมฮะแต่ว่า Human Metapneumovirus เนี่ยตายทีละนิดเดียว ไข้หวัดใหญ่มักจะตามมาด้วยการติดเชื้อแทรกซ้อนครับ ถ้าเกิดใครเรียนหมอเนี่ยก็จะรู้นะครับว่าหลังจากไข้หวัดใหญ่หรือขณะที่ไข้หวัดใหญ่มันกำลังเป็นอยู่เนี่ยหลายครั้งที่เราเจอแบคทีเรียแทรกซ้อนโดยเฉพาะแบคทีเรียตัวหนึ่งชื่อว่า Staphylococcus aureus ทำให้เกิดปอดอักเสบรุนแรง เพราะฉะนั้นถ้าเรารักษาไข้หวัดใหญ่เนี่ยบางทีเราต้องระวังว่ามันมีการติดเชื้อปอดอักเสบแทรกซ้อนมาจากเชื้อแบคทีเรียอีกตัวหนึ่งหรือเปล่า นะครับเพราะว่ามันเกิดการทำลายของเซลล์เยอะ แบคทีเรียมันชอบมันก็เข้าไปเลยนะครับ ในขณะที่ถ้าเป็น Human Metapneumovirus เนี่ย ตัวมันเองนะครับทำลายเยื่อบุทางเดินหายใจแค่นิดๆหน่อยๆส่วนใหญ่แล้วมันก็ยังเหมือนเดิมดังนั้นกลไกของมันเนี่ยทำให้เกิดการติดเชื้อแทรกซ้อนได้ยากกว่าอาการจึงไม่ค่อยรุนแรงนะครับ อ้ออีกอย่างหนึ่งซึ่งผมลืมไปเกี่ยวข้องกับ Human Metapneumovirus ก็คือมันอยู่ในครอบครัวเดียวกันกับเชื้อไวรัสอีกตัวหนึ่งชื่อว่า RSV Respiratory Syncytial Virus นะครับซึ่งอันเนี้ยทำให้เกิดอาการรุนแรงได้ในเด็กนะครับ และอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้ ไข้หวัดใหญ่เนี่ยมันเป็นแล้วเป็นอีกได้แล้วมันเปลี่ยนสายพันธุ์ไปเรื่อยๆเหตุผลหนึ่งก็เพราะว่าไข้หวัดใหญ่เนี่ยนะครับ มันมี segmented RNA นะครับ RNA ของมันมี8ท่อนมันสลับกันไปสลับกันมาก็ได้มันค่อยๆเปลี่ยนแปลงก็ทำให้เกิดเป็นเชื้อตัวใหม่เราเรียกว่า antigenic drift นะครับแต่ถ้าเกิดว่ามันสลับไอ้ชิ้นพวกนี้มันมี8ชิ้นเฮ้ยแกเอามาชิ้นหนึ่งฉันเอาชิ้นหนึ่งให้แลกกันไปกลายเป็นไวรัสตัวใหม่ที่แบบมีความแตกต่างไปจากเดิมมากมายเลยอันนี้ก็จะเรียกว่า antigenic shift นะครับแล้วก็ทำให้เกิดการระบาดรุนแรงได้ในขณะที่ human metapneumovirus เนี่ยมันมี RNA สายเดียวตัวเดียว มันจะไปแลกกับใครมันแลกไม่ได้นะครับมันก็มีของมันอย่างนั้นนั่นแหละนะฮะ ดังนั้นเนี่ย ถ้าเรามีภูมิต้านทานต่อตัว human metapneumovirus แล้วมักจะมีไปตลอดแล้วก็ไม่ได้น่ากังวลอะไรขนาดนั้นนะครับ ไม่เพียงแค่นั้น เมื่อกี้ที่เราพูดถึงความรุนแรงของไข้หวัดใหญ่เกิดจากการที่มันมีการอักเสบในร่างกายเยอะนะครับ การอักเสบในร่างกายของมันเยอะเนี่ย มันมีหลายกลไกมากเลย คือตัวมันเองเนี่ย มันจะทำให้เซลล์ตัวหนึ่งชื่อว่า dendritic cell ของเรา นำเสนอตัวมันต่อ cytotoxic T cell ได้ดีมากเลย cytotoxic T cell เนี่ยมันจะชอบมาฆ่าทำลายเซลล์ที่มันมีการติดเชื้อไวรัส ยิ่งฆ่าก็ยิ่งมีการอักเสบมากนะครับ มันไปกระตุ้น สารอื่นๆ เช่น toll-like receptor เช่น ตัวรับตัวอื่นพิเศษหลายๆ อย่างทำให้เกิดการรวมหัวกันของ ภูมิต้านทานแต่ละประเภทเนี่ยมาทำลายเซลล์ที่มันติดเชื้อแล้วก็ทำลายร่างกายไปด้วยนะครับ เหมือนกับคุณโยนระเบิดลงไปลูกนึงอ่ะมันกะจะทำลายเป้าหมายใช่ไหมแต่สะเก็ดระเบิดไปโดนที่เหลือด้วยเมืองก็พังด้วยครับ นี่คือกลไกการทำลายของตัวไวรัสไข้หวัดใหญ่ ในขณะที่ เชื้อ Human metapneumovirus เนี่ยมันไม่เป็นแบบนั้น มันไม่ค่อยเกิดอาการอักเสบแบบทั้งวง เพราะว่ามันเข้าไปในเซลล์ก็ช้า ออกมาจากเซลล์ก็ช้า เซลล์ก็ตายเฉพาะที่ การอักเสบก็ไม่ได้รุนแรงอะไรขนาดนั้น ดังนั้นที่พูดมาทั้งหมดเนี่ย ถ้าเราเข้าใจกลไกแล้วเขาจะรู้ว่าทำไมไข้หวัดใหญ่มันถึงระบาดได้ง่าย เป็นซ้ำได้อีก เราต้องฉีดวัคซีนอยู่ทุกปี และทำไมอาการมันถึงรุนแรง มีภาวะแทรกซ้อนสูง ในขณะที่ Human metapneumovirus เนี่ยมันไม่ค่อยมีอะไรเลย มันเป็นแค่หวัด แล้วเนี่ยคือเหตุผลที่ทำไมผมคิดว่า เวลาที่ มีข่าวแบบนี้ออกมาจากจีน ในกรณีนี้นะ มันอาจจะไม่ใช่ข่าวจริง เพราะว่าอาการมันไม่ค่อยรุนแรงนะครับ มันจะรุนแรงก็เฉพาะในเด็ก ในคนสูงอายุ ในคนที่มีโรคปอดอยู่แล้วตั้งแต่แรก พวกนั้นอาจจะรุนแรงได้ อาจจะมีหายใจเหนื่อยหอบมาก เป็นหอบหืดกำเริบ หรือเป็นโรคถุงลมโป่งพองมันกำเริบขึ้นมาตอนนั้นก็ได้นะครับ โอเค วันนี้ถ้าเกิดว่าใครฟังมาถึงตรงนี้ก็หวังว่าจะเข้าใจในระดับกลไกของเชื้อได้มากขึ้นนะครับ ซึ่ง ผมคิดว่าในทางการแพทย์ถ้าเกิดว่ามีคนไหนที่เรียนระดับลึกๆ แล้วก็สามารถที่จะเอามันมาอธิบายสิ่งต่างๆ ซึ่งเกิดขึ้นจริง เวลาเราดูแลคนไข้เนี่ยมันทำให้การเรียนรู้เนี่ยสนุกขึ้นเยอะเลยนะครับ แล้วก็บางครั้งเนี่ย คุณอาจจะเป็นคนที่คิดค้นยาตัวใหม่ๆ หรือเวลาเจอไวรัสตัวใหม่ๆ จะรู้ว่าเราจะต้องทำยังไงกับมัน ถึงแม้ว่าจะไม่มีใครเขารู้ แต่คุณก็อาจจะรู้ก็ได้นะครับ โอเค วันนี้ผมก็เล่ามาซะยาวนะครับ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ใครมีอะไรสงสัยก็สอบถามมานะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ